สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่จะมาเล่า 10 เมืองแห่งศูนย์การค้านะคะ ธุรกิจของประเทศจีนค่ะ แล้วแต่ละเมืองนะคะก็จะมีจุดเด่นไม่เหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเลือกว่าอยากจะไปเรียนต่อมหาลัยไหน หรือทำธุรกิจที่เมืองไหนนะคะ ก็สามารถเลือกตามจุดเด่นของแต่ละเมืองได้เลยค่ะ เมืองแรกนะคะก็คือเมืองเซี่ยงไฮ้นะคะ ก็เป็นศูนย์กลางด้านเศรษฐกิจ ขนส่ง วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ การเงิน การค้า การจัดนิทรรศการของจีนนะคะ แล้วก็มีความสำคัญเป็นท่าเรือนานาชาติของประเทศจีนด้วยค่ะ เมืองที่2นะคะก็เป็นเมืองปักกิ่งนะคะเขาก็เป็นเมืองหลวงของประเทศจีน แน่นอนแล้วก็ต้องเป็นศูนย์กลางของการเมืองนะคะ วัฒนธรรม การแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะ เมืองที่3นะคะก็คือเมืองกวางโจวค่ะ กวางโจวนะคะก็จะเป็นศูนย์กลางด้านท่าเรือนะคะ แล้วก็การเงินการค้าค่ะ เมืองที่4นะคะเซินเจิ้นค่ะ เซินเจิ้นเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษของประเทศจีนนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์กลางทางการค้าแล้วก็การเงินนะคะ เมืองที่5นะคะก็คือเทียนจินค่ะ เป็นการผลิตการค้า แล้วก็เป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดทางภาคเหนือของประเทศจีนค่ะ เมืองที่6นะคะก็คือเมืองฉงชิ่งนะคะ จะเป็นศูนย์กลางการผลิตนะคะ เมืองที่7ค่ะซูโจวค่ะ เป็นศูนย์การผลิตแร่ต่างๆนะคะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ สิ่งทอนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์กลางทางการท่องเที่ยวด้วยนะคะ เมืองที่8นะคะก็คือเมืองอู่ฮั่นนะคะ เป็นอุตสาหกรรมวิทยาศาสตร์ การศึกษา การขนส่งนะคะ เมืองที่9นะคะก็คือเฉิงตูค่ะ เป็นศูนย์กลางทางด้านขนส่ง การเงิน การค้า วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี การสื่อสารนะคะ แล้วก็การผลิต แล้วก็การเกษตรค่ะ เมืองที่สุดท้ายนะคะ วันนี้นะคะก็คือเมืองที่10นะคะ เป็นเมืองหางโจวนะคะ เป็นศูนย์กลางทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ วิทยาศาสตร์ การศึกษา มีเดีย สื่อสาร แล้วก็การเงินนะคะ นี่ก็คือ 10 เมืองสำคัญทางด้านธุรกิจของประเทศจีนนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้นะคะ หรือว่ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่อี้ได้ค่ะ เพื่อที่จะมาคุยกันนะคะ แล้วก็อย่าลืม follow นะคะ